ทำใหม่ค่ะ แต่ว่า
ทำใหม่แต่เราทำให้มันเป็นทรง feel นี้
คือต้องเล่าว่านี่ขวัญมาด้วยความแบบตำแหน่งของหลานพญาค่ะ
เป็นคนมโนเหมือนกันนะ ขวัญนี่ออกแนวมโนเหมือนกันนะ
ก็
เป็นหลานพระยา
ใช่ค่ะก็เลยแบบ
คือพระที่บวชที่ชื่อยา
ไม่ค่ะ
เรียกว่าพระยา
อ๋อพญา
พระยา
อ๋อตอนนี้สึกก็ยัง
ไม่ค่ะเป็นพระยาจริงๆค่ะ
เหรอ
อ๋อ
พระยาจริงๆเลยค่ะ
ผมคุยเรื่องจริงกับคุณอยู่มั้ยเนี่ย
มันมีก็รายการนี้ก็เรื่องคุยกันเรื่องจริงไม่ใช่เหรอคะ
แต่คอนเซ็ปต์หมายถึงว่าคนเข้าไปในร้านเป็นอะไรเป็นคาเฟ่เป็นร้านอาหารเป็นอะไร
ก็คือ เรียกว่าเป็นร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่ค่ะเพราะมีกาแฟขายด้วยค่ะ
ครับ อ้าว ใช่หรือเปล่า ไม่รู้เอามาดูอาหารนะเขามีอาหารด้วยนะมาดูอาหารที่นำมาคือ
ครับ
มีพระอินทร์ด้วย
อุ้ยดูดี
อันนี้ก็คือองค์พระนะคะเป็นลักษณะที่ออกแบบนะคะองค์พระปฐมเจดีย์ค่ะเราเป็นทรงเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดใช่ไหมคะเราก็เลยแบบว่า ได้แรงบันดาลใจมาจากองค์พระค่ะเราก็เลยทำข้าวเป็นทรงนี้ค่ะ
ชื่อเมนูว่า
ข้าวพระอินทร์ค่ะ
ข้าวพระอินทร์
สีเขียวมันเกิดจากผัก
จากสมุนไพรค่ะผักและสมุนไพรค่ะก็มีหลากหลายอย่างมากกว่า5อย่างค่ะ
สมุนไพร
ที่เป็นสีเขียว
ใช่ค่ะแล้วอันนี้ก็จะคลุกไม่ได้ผัดอะค่ะก็จะไม่ใช่ข้าวผัดเหมือนแบบทุกปกติทานกัน